smartwatch บอกโอกาสการเป็นโรคหัวใจ เป็นยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ Dr.KimPetch นะครับ วันนี้คนใส่สมาร์ทวอทช์กันเยอะมากในสังคมใช่ไหมครับ เราต้องใช้ประโยชน์จากมันให้สูงที่สุด งานวิจัยหลาย ๆ งานเนี่ยออกมาเยอะมากในช่วงปีหลัง ๆ เนี่ยบอกว่าค่าค่าหนึ่งที่ได้จากสมาร์ทวอทช์ที่สำคัญ ที่ช่วยบ่งบอกอัตราการเกิดโรคหัวใจในอนาคตอย่างมีนัยสำคัญก็คือ เอช อาร์ วี หรือ Heart Rate Variability มันคืออะไร Heart Rate Variability เนี่ยต้องปูพื้นฐานก่อนโดยปกติเวลาคนเราหายใจเข้าออก แต่ละครั้งเนี่ยจะมีผลต่ออัตราการเต้นหัวใจให้เคลื่อนต่างกันเล็กน้อย มันจะไม่ได้คงที่ตลอดเวลาเนึกออกไหมครับฉะนั้นเนี่ยสื่อถึงระบบประสาทอัตโนมัติที่ตอบสนองต่อร่างกายได้อย่างเหมาะสม หากระบบประสาทอัตโนมัติ หรือ Autonomic Nervous System มีประสิทธิภาพดี ตอบสนองได้ดี เอช อาร์ วี จะสูงหรือแต่ละบีทเนี่ยจะมีความแตกต่างกันเยอะ ในขณะที่คนที่มีสุขภาวะไม่ดี เอช อาร์ วี ต่ำ โอกาสเป็นโรคหัวใจก็จะสูง การหายใจเข้าออกแต่ละครั้งจะส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจน้อยนั่นเองครับ ในงานวิจัยช่วงหลังๆเนี่ยออกมาเยอะว่าคนที่มี เอช อาร์ วี สูงอย่างต่อเนื่องเนี่ยมีอัตราการเกิดโรคหัวใจในอนาคตเนี่ยต่ำกว่าถึง สองถึงสาม เท่าต่อคนที่มีอัตราคนที่มีอัตราการเต้นของหัวใจหรือ เอช อาร์ วี เนี่ยต่ำต่ำกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องรู้จักค่าค่านี้เอาไว้ เพราะว่าเราเองเนี่ยใส่สมาร์ทวอชกันเยอะแล้วถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ประโยชน์จากมันให้สูงที่สุดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าเราเอาไปใช้ประโยชน์จริงได้ยังไง นอกเหนือจากในเรื่องของโรคหัวใจในแง่ของ เอช อาร์ วี นะครับ สวัสดีครับ